เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทจากร้าน ทรี เค Home Base SCG Home Solution นะครับ สาขาควนลังที่หาดใหญ่นะครับ ลิงก์สั่งซื้อเว็บไซต์ Facebook เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในนั้นเลย ไปสั่งกันได้เลย ซื้อใน Shopee Lazada อะไรก็มีนะครับ แต่ตัวนี้ผมไป walk in ไปซื้อมา เพราะต้องไปเลือกเองนะครับ นี่คือมีดพับสำหรับช่างนะครับ Milwaukee Press and Flip Fastback Series นะครับ ตัวนี้เป็น six in one folding utility knife มีดอรรถประโยชน์สูง มีดสารพัดประโยชน์ มีดใช้งานทั่วไปนะครับ จะบอกว่าเป็นอะไรก็ตาม หก in หนึ่ง เลย ก็คือแบบสามารถทำงานได้ หก ฟังก์ชันฟีเจอร์ในเล่มเดียวนะครับ ตัวนี้จะมี screwdriver มาให้ด้วยนะครับ เป็นไขควงตรงซ่อนอยู่ตรงด้ามนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรยังไง แล้วการกางมีดใช้งานก็เป็นกดปุ่มแล้วสะบัด flip ขึ้นมา หรือว่ากดปุ่มแล้วใช้มือหยิบกางขึ้นมานะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทอีกทีหนึ่ง ลิงก์สั่งซื้อราคาสเปคอะไรเดี๋ยวไว้ไปอ่านข้างใต้คลิปได้เลย ทั้ง description pin comment นะครับ แล้วก็ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Milwaukee Knife Sharp Blade Knife and Tool หรือว่า Craft Tool อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ มีหมดเลย เอาชื่อยี่ห้อไป search ก็เจอแล้วนะครับ มีดเล่มนี้มีฟังก์ชันให้ใช้งานถึง หก อย่างด้วยกันนะครับ มีตัวปอกสายไฟนะครับ มีที่เปิดขวดนะครับ แล้วก็จะมีไขควงบวกลบ แล้วก็เป็น Allen อันนี้ไม่แน่ใจว่าแถมมาให้หรือว่าเปลี่ยนได้หรือว่าต้องซื้อต่างหากนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกัน แล้วก็จะบอกว่าเป็น Fastback Series นะครับ Fastback ก็คือเป็นมีดพับนะครับ ราคาไม่สูงมากนะ เจ็ดร้อย กว่าบาทซื้อได้อยู่นะสำหรับบางคนเนี่ยมองหามีดใช้งานทั่วไปนะครับ ผมว่านี่ก็เป็นมีดใช้งานทั่วไปอีกรุ่นหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งที่น่าสนใจ อาจจะมี ดีวอล มีอะไรด้วย แต่ว่าผมว่านี่ก็น่าสนใจ เพราะว่าราคาไม่ถึงพันนะ เจ็ดร้อย กว่าบาท ใบมีดเปลี่ยนได้ไม่ต้องลับ พับเก็บได้ด้วย แล้วด้ามแข็งแรง แล้วมี screwdriver อีก ด้านหลังจะมีรายละเอียดของการเปลี่ยนใบมีดบอกว่าเป็นระบบ Quick Change นะครับ Tool Free Blade Change เปลี่ยนใบมีดได้รวดเร็ว ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆนะครับ เปิดปิดด้วยการกดปุ่มแล้วสะบัด แล้วก็จะมีช่องเก็บใบมีดด้วยนะครับ On board blade storage ก็คือเป็นช่องเก็บใบมีดที่อยู่ในตัวในด้ามมีดเลย แล้วก็ตรงท้ายก็จะบอกว่า Tractor Ready Lanyard Hole นะครับ ก็เป็นช่องที่สามารถจะใช้คล้องสายล่ามกันหล่น บางทีทำงานมาในที่สูงนะครับ หยิบมีดออกมาแล้วมันหลุดมือ ลื่นหลุดมือ มีสายล่ามไว้มันก็ไม่หล่นนะครับ ซึ่งเจ้าสายล่ามนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยเอามาเทียบให้ดูแล้วกันในคลิปว่าสายล่ามมันมีประโยชน์แล้วมันใช้งานยังไง คู่กันกับมีดลักษณะนี้บ้างนะครับผม Lifetime Warranty เลยนะ ตามนี้เลยนะครับ แพ็กเกจก็เจาะช่องอย่างเงี้ยมา ซึ่งก็สะดวกดี ไม่ต้องเอากรรไกรมาตัด ไม่ต้องเอาอะไรมาแบบงัดนะครับ ก็แค่เอานิ้วแหย่เข้าไปในร่องนี้นะครับ แล้วก็ ฉีกมันเลยนะครับ ฉีกแพ็คออกมา แพ็คนี้ก็ทิ้งไปเลยนะครับ Milwaukee นี่เป็น มีด ไม่ใช่มีดสิ เป็นแบรนด์แบรนด์มีดนะครับ หรือว่าแบรนด์อุปกรณ์ช่างจากอเมริกานะครับ แต่ว่าไม่ได้ผลิตในอเมริกาทั้งหมดนะ บางตัวอาจจะผลิตใน พี อาร์ ซี นะครับ People Republic of China หรือประเทศจีน นี่นี่ Assemble นะครับ ออกแบบโดย Milwaukee Tool Blades and Knife in ไต้หวัน ประกอบในประเทศจีนนะครับ อันนี้คือ อ่าเป็นมีดขนาดไม่เล็กมาก แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ซึ่งจับในมือผมต้องยอมรับเลยว่ามีดเล่มนี้มันกระชับมือมากอยู่นะ เพราะว่า ด้วยลักษณะด้ามของเขาที่โค้งนะครับ ด้านบนแล้วด้านล่างมี finger guard ตรงนี้ แล้วก็จะมีลักษณะโค้งมนด้านล่างเนี่ยท้ายป้านๆนะครับ ส่วนของด้ามเนี่ยจะมีความกว้างพอประมาณนะครับ ไม่ได้กว้างมาก จับแล้วรู้สึกว่ามันแบนนะครับ แล้วเวลาเรา control มีด นะครับ ใช้งานตัดเหลา สมมติเหลาดินสอ ปอกสายไฟนะครับ หรือว่ากรีดลัง นะครับสำหรับช่างก็ตัดแพ็คตัดเชือกสายรัดอะไรแบบนี้ หรือว่าอาจจะใช้งานทั่วๆไปนะครับ ช่างต้องการจะตัดห่อหีบห่อบรรจุภัณฑ์หรือว่าทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการปอกเหลาเจาะตัดก็ทำได้สะดวกนะครับ เพราะว่าด้ามเขาเนี่ยมันไม่ได้เล็กมากและไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แม้ว่าใส่ถุงมือสำหรับคนที่มือใหญ่ก็ตาม ตัวของวัสดุด้ามด้านนอกที่พี่ๆเห็นเนี่ยจะเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่เรียกว่า จี เอฟ เอ็น หรือว่า จี อาร์ เอ็น เต็มๆคือ Glass Filled Nylon หรือ Glass Reinforced Nylon นะครับ หรือว่า เอฟ อาร์ เอ็น ก็คือ Fiber Glass Reinforced Nylon ซึ่งถ้าแปลเป็น ศัพท์เข้าใจง่ายๆก็คือไนลอนเสริมใยแก้ว คือเป็นพลาสติกที่เสริมใยแก้วเข้าไป ถามว่าเขาเสริมเข้าไปทำไมนะครับ ใยแก้วที่เสริมเข้าไปเนี่ยจะเพิ่มความยืดหยุ่น ความแข็งแรงและทนต่อการบิดตัวการกระแทกได้มากขึ้นนะครับ ในไนลอน แล้วไนลอนเองก็เป็นวัสดุที่น้ำหนักเบา ทนสารกัดกร่อนนะครับ แล้วก็ไม่ดูดซึมความชื้นและน้ำ ก็ทำให้มันมีความทนทานขึ้นอีกจากที่มันทนทานอยู่แล้วนะครับ ส่วนของด้ามก็จะมี Fastback Series อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับล็อกมีด ซึ่งถ้าเราต้องการจะเก็บใบมีดเข้าไปนะครับ ก็ต้องกดสวิตช์หรือว่าปุ่มนี้ค้างไว้ แล้วผลักใบมีดกลับในลักษณะนี้นะครับ มันก็จะถูกเก็บกลับเรียบร้อยตามนี้เลย สำหรับสเปคโดยคร่าวนะครับ ผมจะลองวัดให้ดูคร่าวๆแล้วกัน แต่สเปคจริงๆเป็นยังไงก็ไปอ่านกันใต้คลิปได้ ลิงก์สั่งซื้อราคาอยู่ตรงนั้นหมดเลยนะครับ ความยาวของมีดเมื่อพับอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เซนติเมตร หรือประมาณ สี่จุดสี่ นิ้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ยาวมาก แต่อาจจะยาวกว่าตัวตะกี้เล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมอาจจะเทียบให้ดูว่ามันต่างกันขนาดไหนได้นะ สิบเอ็ด เซนนะครับ โดยประมาณเนาะ ส่วนตัวมีดเนี่ยเมื่อต้องการกางออกนะครับทำได้ด้วย สอง วิธีคือวิธีแรกคือกดปุ่มค้างไว้ แล้วใช้มือนะครับหรือว่านิ้วจับตรงบริเวณที่เป็น nail nick ตรงนี้นะครับ แล้วยกขึ้นมานะครับแล้วปล่อย มันก็จะล็อกนะครับกับอีกวิธีหนึ่งก็คือกดปุ่มค้างไว้แล้ว flick นะครับ แบบนี้มันอาจจะไม่ลื่นเท่าไหร่นะแล้วเก็บกลับก็เหมือนกันนะครับกดปุ่มค้างไว้แล้วพับกลับ หรือกดปุ่มค้างไว้แล้ว flick กลับนะครับ แบบนี้ ซึ่งมันอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยังใหม่อยู่แต่ก็กางได้ด้วยมือเดียวถ้าจำเป็นนะครับอันนี้แหละที่ทำให้มีดอาจจะหลุดมือหรือหล่นเขาเลยต้องทำช่อง lanyard ตรงสายตรงท้ายเนี่ยครับมาให้ด้วยคือคล้องกับสายนิรภัยนะเวลามันหลุดมือหล่นเนี่ยมันไม่ตกลงไปข้างล่างไม่โดนเท้าเราไม่หล่นลงไปโดนหัวเพื่อนข้างล่างที่ทำงานอยู่ถ้าเราทำงานอยู่ข้างบนแล้วเพื่อนอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วการกางเองแม้ว่าจะกางไม่สุดนะครับสมมติมันแบบนี้มันไม่สุดเนาะ กางออกมาไม่สุดเราก็ใช้มือดันตรงนี้ หรือว่าใช้มือหยิบนะครับทำให้มีดกางออกมาได้ด้วยนะครับ ตัวของสันมีดเนี่ยจะมี jimping ตรงนี้ลายกันลื่นนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวป้องกันการไถลเราจับถือเนี่ยเราสามารถจะวางนิ้วโป้งด้านบนแบบนี้ได้แล้วก็จะออกแรงเหลานะครับกดหรือว่าออกแรงเจาะอะไรแบบนี้ control มีดได้ส่วนของโครงสร้างที่เป็นตัว support ใบมีดตรงนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยอลูมิเนียมอลลอยแบบ die-cast คือหล่อขึ้นมาเป็นสีเทานะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น plate โลหะ ไม่แน่จะเป็น carbon steel หรือเป็นสแตนเลสที่ทำสีดำๆนะครับซึ่งจะมีสกรูปิดเอาไว้แล้วก็ตรงนี้จะมีตัวล็อกใบมีดนะครับซึ่งเวลาเราจะถอดใบมีดออกเนี่ยมันจะมีขอบบังไม่ให้ไปโดนนะบางทีจับแล้วไปกดโดนโดยไม่ตั้งใจเขาก็จะบังไว้นะครับไม่โดนสวิตช์ แต่ถ้าเราต้องการจะถอดใบมีดออกก็คือใช้นิ้วโป้งหรือว่านิ้วอื่นๆนะกดตัวล็อกใบมีดให้จมลงไปนะครับแล้วหยิบใบมีดออกทางด้านหน้าได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะแบบนี้นะครับกดลงไปให้สุดแล้วก็หยิบ แค่นี้เองใบมีดก็จะเป็นอิสระออกมาแล้วนะครับแล้วใบมีดสามารถจะใช้งานได้สองฝั่งเลยคือเรากลับด้านเมื่อด้านนี้ไม่คมแล้วกลับด้านตีลังกานะครับใส่กลับเข้าไปก็ต้องกดปุ่ม นี้นะครับค้างไว้แล้วก็แหย่ใบมีดกลับเข้าไปในลักษณะที่ถูกต้องนะครับแล้วดันจนกว่ามันจะมีเสียงแก๊กล็อกนะครับลองดูเนาะ นี่นะครับมันก็จะ ล็อกอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ดันเข้าไปมันก็จะล็อกประมาณนี้ ส่วนใบมีดเนี่ยจะโผล่มาประมาณหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถใช้มีดเจาะกรีดตัดนะครับผ่าเหลาอะไรแบบนี้ได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ยาวขนาดแบบที่ใช้เซาะอะไรลึกๆยาวๆกว้างๆได้นะแล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้เขาจะทำเป็น notch หรือเป็นติ่งห้อยออกมาซึ่งตรงนี้ออกแบบมาสำหรับปอกสายไฟได้ขนาดเล็กนะครับเอาสายไฟวางไว้แล้วก็หมุนนะครับกดลงไปแล้วก็รูดสายไฟออกหรือว่าจะใช้เป็น seat belt cutter ก็ได้ คือ ตัดนะครับสาย cable tie นะครับเล็กๆหรือจะใช้ปลายตรงนี้ตัดก็ได้หรือใช้ตรงนี้ตัดก็ได้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับแล้วแต่เราความต้องการของผู้ใช้งานเลยว่าชอบอะไรแบบไหน ส่วนคลิปเนี่ยสามารถจะพกพามีดแบบ tip down นะครับ tip down เท่านั้นนะครับและคลิปอยู่บริเวณด้านขวา ไม่สามารถจะย้ายตำแหน่งไปตรงอื่นได้เลยนะครับ อยู่แค่ด้านขวาทิปดาว เป็นคลิปลวด ขนาดเหมาะสมนะ แล้วก็แน่นดีนะ แข็งแรงดี บางคนบอกไม่แข็งแรงเลย ผมว่านี่ก็ดีแล้วนะ ใช้งานได้ ทนทานเลย มีสกรูแวน Phillips head นะครับ หัวแฉกคอยยึดตัวคลิปนี้อยู่นะครับ ถอดได้ด้วย แต่ผมว่าติดไว้ดีกว่า ส่วนโครงสร้างภายในแล้วก็ปุ่ม แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่มีมา ตรงหลังของมีดเนี่ยจะมี screwdriver หรือว่าไขควงนะครับ ซึ่งพับแนบเนียนไปกับตัวด้ามหรือว่าตัวของ body เลยนะครับ สามารถจะหยิบได้ด้วยการยกขึ้นมานะครับ แล้วเราสามารถจะใช้ลักษณะหมุนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะกางให้สุดแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเข้าในพื้นที่ที่มันลึกๆนะครับ หมุนๆอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะไม่กลมไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอใช้งานได้ หรืออาจจะเบี่ยงนะครับ ในลักษณะนี้ก็ก็ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่มันจะมีตัว lock bar ตรงนี้นะครับ เป็น liner lock นะครับ ก็ง้าง liner ขึ้นนะครับ ในลักษณะนี้ แล้วก็พับลงมา มันก็จะอยู่ เก้าสิบ องศาโดยประมาณ แล้วสามารถจะใช้ motion ท่าทางแบบนี้ก็ใช้ขันได้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญคือหัวตรงนี้ดึงออกได้อีกนะ เราสามารถจะเปลี่ยนนะครับ ดึงตัว bit นี้ออกนะครับ จากหัว Phillips พี หนึ่ง พี สอง เปลี่ยนเป็น flat head ได้ด้วย แล้วถ้าเรามีชุด bit ของยี่ห้ออื่น หรือว่ายี่ห้อนี้นะครับ ที่เป็น หัวอื่นนะครับ ก็สามารถนำมาใช้กับอันนี้ได้สำหรับคนที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ ก็ เปลี่ยนเป็น Phillips หรือว่าเปลี่ยนเป็น flat head ไว้ก็ได้นะครับ เป็น สามทับสี่ไหมที่เขาเรียกนะครับ quarter inch ก็ล็อกดีนะครับ แน่นดี แล้วก็พับเก็บกลับก็อยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายกับผู้ใช้งาน ส่วนของ ตัวด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นที่เปิดขวดนะครับเขาจะบอกว่า เป็นร่องเป็นเขี้ยวล็อกเนี่ย สามารถจะใช้เปิดขวดน้ำอัดลมขวดเบียร์อะไรเงี้ย ซึ่งก็ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดสายตัดที่ตัดสายไฟนะครับ จะเป็นที่เปิดขวด จะเป็นไขควงเปลี่ยนได้สองหัว แล้วก็ห้อยเป็นมีดป้องกันการหล่น การ อันเกิดอันตรายได้ด้วยนะครับ ตัวใบก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นใบฮุกแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดจะใช้งาน หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นใบ Milwaukee อะไหล่สำรอง ใช้กับใบสแตนลีย์นะครับ ที่เป็นลักษณะเดียวกันนะ แต่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง ผมเองก็มีใบสแตนลีย์อยู่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นใบสแตนลีย์นะครับ ก็เนี่ยใช้ด้วยกันได้เลย เพราะว่ามันเป็น ใบมีดลักษณะทรงเดียวกันนะครับผม ก็เป็น มีดที่ผมว่ามันก็ขนาดใหญ่ขึ้นมากว่ารุ่นตะกี้ที่เพิ่งรีวิวไปนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็เพิ่มไขควงเข้ามา เพิ่มที่เปิดขวดขึ้นมา เพิ่มที่ตัดหรือว่าที่ปอกสายไฟขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้ามใหญ่ขึ้นถนัดขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูกับอีกตัวหนึ่งที่รีวิวไปก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงความเรียบลื่นในการเปิดมือเดียวเนี่ย ผมว่าตัวนี้เปิดสะดวกกว่านะครับ แล้วน้ำหนักก็เบากว่า ในขณะที่ตัวนี้มันมีไขควงเพิ่มเข้ามา อีกส่วนหนึ่งคือลืมบอกไปนะครับ จะมีช่องเก็บใบมีดสำรองนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะที่แพ็ค ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีนะ เขาบอกเก็บตรงนี้ได้นะครับ เก็บได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน เก็บยังไงวะ เดี๋ยวลองดูนะครับ สักครู่หนึ่ง บริเวณเฟรมตรงนี้จะมีกลไกสำหรับล็อกใบมีดนะครับ ไว้อีกอันหนึ่ง ถ้าลองซูมดูดีๆ มันจะเห็นเป็นลิ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหม ซึ่งด้านนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่าด้านนี้มีก็คือเป็นช่อง เมื่อเราง้างอันนี้ออกนะครับ มันจะเป็นช่องให้เอาใบมีดสอดเก็บเข้าไป ซึ่งผมทดลองดูนะครับ ด้วยการใช้ใบมีดของสแตนเล่ซึ่งเป็นทรงเดียวกันแหละนะ แต่ว่าจะเก็บดูว่ามันจะเก็บยังไงนะครับ หันด้านคมเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับ แล้วลอง ดันเข้าไปนะครับ ตัวใบมีดก็จะถูกซ่อนอยู่ข้างใต้คลิปแบบนี้ แล้วก็ตัวล็อกเองก็จะถูกดันล็อกเข้ากับตัว นี้นะครับ ถ้าเกิดดันถูกวิธีนะครับ แต่การเก็บเนี่ยต้องกางใบมีดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ตัว tension ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเข้าไปขวางตรงร่องนี้นะทำให้ใบมีดดึงไม่ออกนะครับ จะเอาออกมาก็ต้องดันลงแล้วก็หยิบออกมาในลักษณะนี้นะครับ ก็พกใบมีดสำรองได้อีกหนึ่งใบนะครับ อย่างน้อยนะครับ เราก็จะมีมีดสำรองหนึ่งใบ แล้วก็มีมีดจริงๆที่ติดตั้งพร้อมใช้งานอีกหนึ่งใบ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมมองว่า ก็เป็นมีดช่างอีกเล่มหนึ่งที่ น่าสนใจดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นทั้งไขควงตรงท้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นทั้ง มีดที่ใช้ตัดนู่นตัดนี่ได้ด้วยนะครับ บางคนมองว่าอยากได้มีดช่างที่ราคาไม่แพง ตัวนี้น่าใช้นะ เพราะว่า มีไขควงด้วย เก็บใบมีดสำรองได้ด้วย แล้วก็ราคาไม่ถึงพันอ่ะเจ็ดร้อยกว่าบาทเองนะครับ ไม่ต้องรับด้วยนะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับ ลองตัดสินใจดูว่าจะเป็นตัว compact ตัวนี้ที่มีแค่มีดอย่างเดียวนะครับ แต่เปิดลื่นกว่าเนาะ กับตัวนี้มีไขควงด้วย แล้วมีที่ซ่อนใบมีด มีที่เปิดขวดตรงนี้ แล้วก็มีที่ตัดสายไฟตรงนี้เพิ่มเข้ามา ลองเทียบกันดูนี่ สี่ร้อย กว่าบาท สี่ร้อยหกสิบสาม บาท ตัวนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมนะ สำหรับวันนี้ก็ ไปดูรีวิว Milwaukee ย้อนหลังใน playlist Milwaukee หรือจะไปดู playlist ของ Blade Knife and Tool นะครับ ก็ได้นะครับ Craft Tool อะไรพวกนี้ก็ได้ แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.